วันนี้ป้าจะมาตัดกล้วยในสวนนะคะ ก็มาตัดคนเดียวเช่นเดิมค่ะ ไปดูกันเลยว่าป้าจะตัดแบบไหนเนาะวันนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ป้าก็จะเอา ค้างไม้ค้ำออกก่อนนะคะ เอาไม้ค้ำออกก่อน แล้วก็จะเอาไม้ค้ำไปไหน เอาไปค้ำอีกเครือหนึ่งค่ะ เวลาเราค้ำเราอย่าให้โดนเครือนะคะ เดี๋ยวเวลาลมมาเขา จะถูแล้วลูกจะดำนะคะ ไปดูกันเลยว่าป้าจะทำแบบไหนเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ไม่ช้ำนะคะ ทำแบบนี้แล้วเราก็ตัดเครือ เอาใบมาลองนะคะ เอาใบมาลองแบบนี้ วางนะคะ แล้วเราก็ ตัด ออกไปจากสวนเลยค่ะ หารวงหาลายให้ดีแล้วเราก็ตัดแบบนี้นะคะ ป้าเคยทำคลิปไปให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะทำง่ายนิดนึง แต่ต้องเอาใบตองของเขามาลองก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาไปถูพื้นเราจะดำ นี่ ได้แล้วหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าตีนเต่านะคะ เรียกว่าตีนเต่า อันนี้จะขายไม่ได้ราคา แต่เราเอาเก็บไว้ทานเป็นยาได้นะคะ เอาทานเป็นยาได้ เวลาตื่นเช้ามาตอนเช้ามา ทานวันละลูกหรือสองลูก ลดการเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มกล้วยสักลูกถึงสองลูก เคล็ดลับ ขอบคุณนะคะที่รับชมประลองจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ